สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ Amorn On Tour จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้ศึกษาเรื่องราวนะครับที่เป็นอดีตที่งดงามของพี่น้องชาวอีสานในนามชาวพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้เมื่อวันที่สิบห้านะครับที่ผ่านมามีการรวมตัวของพี่น้องมิตรสหายจำนวนเรือนหมื่นนะครับที่หนองประจักษ์นะครับจังหวัดอุดรธานีพวกเขาลุกขึ้นมาประกาศท้าทายนะครับต่อสังคมว่าพวกเขาในนามชาวพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยวันนี้เขาจะรวมตัวกันจัดตั้งกองทัพปลดแอกประชาชนเพื่อประชาธิปไตยขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเราจะมาดูครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับในสถานการณ์บ้านเมืองก่อนที่เราจะไปดูถึงว่าปัจจุบันเขาคิดอะไรเราจะต้องเรียนรู้ในอดีตก่อนจุดที่ผมนั่งอยู่นี้คืออนุสรณ์สถานภูซางซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของพี่น้องเขตงานนะครับ รอยต่อสามจังหวัดจังหวัดเลยหนองบัวลำพูและอุดรธานีสวัสดีครับสหายครับครับครับสวัสดีครับครับครับสหายชื่ออะไรครับสหาย
สหายทศครับ
สหายทศ สหาย
สหายสมณรงค์ครับ
สมณรงค์นะครับ
สหายอุทิศครับ
สหายอุทิศ
สหายรุดครับ
ครับสหายทศครับคือเบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะให้พี่น้องแฟนๆรายการเข้าใจความเป็นมานิดนึงว่าทำไม สหายต้องเข้าไปอยู่ในป่าแล้วประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ในนามพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนั้นมันมีความเป็นมายังไงฮะ
ครับ สวัสดีครับ เนื่องจาก มันหลายสาเหตุหลายปัจจัยก่อนจะได้ออกสู่ป่าเนาะครับ
ครับ ครับ
ถ้าย้อนถึงอดีต ก็สถานการณ์ อ่า ครั้งอดีตก็สับสน
อืม ครับ
แล้วก็มีการ อืม สลับซับซ้อนเปลี่ยนแปลง
ครับ
อ่า ไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งเราตามบ่ทัน โดยเฉพาะ การ อ่า กดขี่ขูดรีด
ครับ
ระหว่างภาคประชาชนกับภาคทางรัฐ
ครับ
ซึ่งขาดความบ่เป็นธรรม
อืม
ที่เกิดขึ้นหลายอย่างครับ
ปัญหาที่พี่น้องเราจำเป็นต้องไปเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์เพราะว่าถูกกดขี่ขูดรีดไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็ เป็นสาเหตุหลักครับ
ครับ
อืม
รูปธรรมตอนนั้นพี่น้องอีสานเราอยู่ยังไงฮะ
เนื่อง อ่า สถานการณ์ตอนนั้นอยู่ในสภาพที่ว่าพี่น้อง อ่า ยังร่วมกันเป็นปึกแผ่นจาก วัฒนธรรม
ครับ
ประเพณี ขนบธรรมเนียม
อือฮึ
ซึ่งชาวชนบท เป็น อ่า จุดร่วม ของภาค เอ่อ ชาวราษฎรว่าซั่นเถาะเนาะครับ
ครับ
อ่า เขาอยู่กันอย่างมีความสงบสุข
อือฮึ
เมื่อสถานการณ์ทาง เอ่อ ด้านการเมือง อ่า เข้ามาชนบทในท้องถิ่นนี้ก็กลายเป็น อ่า ชุมชนเมืองเข้าไปเรื่อยๆ
ครับ
รูปแบบการปกครองการกดขี่ขูดรีดทางสังคม
ครับ
ก็หนักขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม
โดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจชีวิตความเป็นอยู่
อือฮึ
การทำไร่ไถนา
ครับ
ก็มี อ่า ความยากลำบาก เพราะว่า อ่า ลักษณะทาง ทางการปกครองทางกฎหมายสมัยนั้นมันค่อนข้างจะเริ่มเข้าสู่เผด็จการครับ
อืมครับ
อ่า แล้วรูปแบบการปกครอง อ่า ก็ขัดกันกับวัฒนธรรมประเพณีเก่าเก่าดั้งเดิม ซึ่งพวกเรานี่ได้อยู่เป็นตัวของตัวเอง
สมัยก่อนเราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องเป็นชุมชนช่วยเหลือกัน
ครับอืม
แต่พอสังคมมันพัฒนาเป็นเศรษฐกิจการตลาดขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า ก็ โดยโครงสร้างแบบนี้มันทำให้พวกเราอยู่อย่างลำบาก
ครับ ๆถูกต้องครับ
ครับ ครับ
อืม
เรื่องเรื่องราวตรงนี้อ่ามันผ่านมากี่ปีแล้วฮะที่คุณลุงได้
ก็เริ่มเมื่อปี เอ่อ สองห้าศูนย์สี่ ครับ
อ๋อ
นั่นเป็นจุดเริ่ม เริ่มของพวก พวกเราในชนบทท้องถิ่นนี้
ครับ
อ่า จากเหตุผลที่ว่า อ่า สถานการณ์ตอนนั้น
อืม อืม
มันมีเผด็จการครองบ้านครองเรือ
อืม
อ่า เมือง
กดขี่ขูดรีดเรา
อ่ากดขี่ขูดรีดเรา
อืม
โดยเฉพาะ อ่า ช่วงตอนนั้นมันเป็นสงครามระหว่าง
อืม
อ่า ระหว่างแถว แถบแถวอินโดจีนนี่
อืม
อ่า ในท้องถิ่นจังหวัดอุดรธานีนะครับ
อืม
อ่า มันเป็นฐานทัพ
ฐานทัพของอเมริกัน
อ่า ฐานทัพของอเมริกัน
อืม
อ่า แล้วก็ อ่า ผลที่มันเกิดขึ้นจากการมีฐานทัพนี่ ไม่ว่าลูกใครเมียใคร ไม่ว่า อ่า ด้านการทำมาหากิน ไม่ว่า
อืม อืม
ด้านสังคมนั้นมันเปลี่ยนไปหมดครับ
วัฒนธรรมเหลวแหลกก็เข้ามานะ
อ่าครับอ่า ครับ ครับ
ครับครับ
อืม
ครับถามคุณลุงนิดนึงคุณลุงคุณลุงรู้จักพรรคคอมมิวนิสต์ครั้งแรกเมื่อไหร่
ถ้าที่เว้าถึงผมรู้จักกับพรรคคอมมิวนิสต์นี่ก็ประมาณ ปี ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าถือว่าเป็นยุคแรกๆเลย
ยุคแรกๆก็เนื่องจากก็คือต่อจากไอ้สหายทศ
ครับ
นะถ้าพูดถึงระยะนั้นนะ
อืม
ก่อนหน้านั้นก่อนที่รู้จักกับพรรคคอมมิวนิสต์นี่คือ
ครับ
เอ่อในด้านอินโดจีน
อืม
นะมันมันมีสงครามระหว่างเวียดนามเอ่ย
ครับ
ลาวเอ่ยเขมรเอ่ยอีหยังนี่
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ส่งผลสะเทือนหลังจากฝ่ายปกครองในบ้านเมืองนี่คือ อ่ามันเข้าสู่แบบเผด็จการเริ่มจากพลปพิบูลสงครามเป็นต้นมายุคสฤษดิ์และถนอมประภาส
อืม อืม
อันนี้ยิ่งหนักเฮ็ดให้ประชาชนนี่ได้มองเห็นว่าเออความเป็นธรรมในสังคมระหว่าง
อืม อืม
อ่าฝ่ายถูกปกครองกับฝ่ายปกครองนี่
อืม
มันมีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงมีการเอารัดเอาเปรียบกันหลายอันนี้มันก็
ครับ
เฮ็ดให้ส่งผลสะเทือนถึงชุมชน
อืม
อ่าโดยโดยทั่วๆไป
ครับ
ถ้าหากในระยะนั้นผู้ใดพูดคุยกันในยามวิกาลในยามมื้อค่ำมื้อคืนสี่คนห้าคนก็หาว่าเป็นคอมมิวนิสต์
โดนจับ
อ่าโดนจับเข้าคุกเข้าตารางไป
ครับ อืมครับ
และเพราะฉะนั้นหมายความว่าผมได้รู้จักกับพรรคคอมมิวนิสต์นี่เนื่องจากว่าชีวิตความเป็นอยู่ในทางส่วนตัวผมนี่มันมีความยากลำบาก
ครับ
อ่าพรรคคอมมิวนิสต์ก็ได้มีมีผู้นำจาก
ครับ
ต่างจังหวัดที่มาอยู่
อืม
โดยเฉพาะจากขอนแก่นเอ่ย
ครับ
จากมุกดาหารเอ่ยหรือแต่สมัยตะกี้มันก็ขึ้นเป็นนครพนม
ครับ ครับ
อันนี้คือมีผู้ปฏิบัติงานท้องถิ่นอื่นที่มาอยู่
อืม
ก็ค่อยๆมาให้การศึกษา
ครับ
ในระยะนั้นมาจากสาเหตุหยังคือมาจากสาเหตุที่ว่าการตัดทางเส้นหนองบัวลำพูนี่
อืม
พาเขาภูพานนี่
อืม
อ่าก็คือมาจากสายนั้นก็ค่อยๆแพร่ขยายค่อยๆพูดกันฟัง
ครับ
เพิ่นก็ชี้ให้เห็นถึงว่าการกดขี่ขูดรีดนี่มันมีจักรูปแบบ
ครับ
นะผมเองในฐานะที่ว่ามีความยากลำบากนี่มันถือเอารัดเอาเปรียบในในทางในทางสังคม
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะ ทางฝ่ายปกครองนี่ก็ อ่าแบบ จังใดล่ะแบบเผด็จการ
อืม
ถ้าฝ่ายปกครองว่าจังใดก็ต้องเป็นแบบนั้นถ้าขัดถ้าขืนถ้าเฮาสิว่าความจริงปานใดก็บ่เชื่อ
ครับ ครับ
ถ้าเขาว่าจังใดก็เออเป็นคอมมิวนิสต์ก็ถูกจับถูกกุม
ผลผลสะเทือนที่เราได้รับ ตรงๆเลยนะฮะกับพี่น้องที่ที่อยู่เขตงานเนี่ยนะครับกรณีที่ เรามีปฏิกิริยาในการที่คัดค้านรัฐบาลเผด็จการตอนนั้น
ก็
ภาพที่ลุงจำได้คืออะไรฮะ มีการจับไปฆ่าจับไปอะไรไหม
ก็คือ ก็มีการจับไปฆ่า
อ่า
ถ้าหากว่ามันสงสัยผู้ใดก็หาว่าเออเป็นสายของพรรคคอมมิวนิสต์
อืม อืม
อ่าถูกจับถูกกุม
ครับ
จับเข้าคุกเข้าตาราง
อืม
อ่าในท้องถิ่น
อืม
อ่าเขตงานเอเชียนี่
ครับ
อ่าถูกตายหลายคนเนื่องจากการทารุณ
ครับ อืม
อ่าอย่างอย่างบ่เป็นธรรม
ครับ
บ่บ่ได้คำนึงถึงความจริงของของบ้านเมือง
ครับ
อ่า
ในส่วนของครอบครัวของคุณลุงนี่ได้รับผลกระทบตรงนี้ไหมฮะที่ผ่านมา
ก็ก็ได้อยู่ครับ
ครับ
ญาติพี่น้องถูกจับถูกกุมหลายหลายหลายคน
อืม ครับคุณลุงนะครับคุณลุงมี
ครับ
มีญาติที่ถูกจับไปโดยที่ปราศจากจากที่เราไม่ได้ทำความผิดอะไรเลย
มีครับ มี
มี
อา ครับ
ครับเป็นเป็นเป็นใครฮะที่เกี่ยวข้อง
อืม อาเป็นพี่ชาย
พี่ชาย
ครับ
โดนโดนยังไงฮะ
อา โดนใส่ความว่าเป็นสาย
เป็นคอมอืม
เป็นคอม
อ่าฮะ
แล้วก็ อ่า ถูกก่อกวน อือถูก
อืม
อ่า ข่มขู่คุกคามหลาย ๆ อย่าง
ครับ
อ่า จำเป็นก็ต้อง อ่า หลบ
หลบเข้าไป
อืมหลบภัย
อือฮึ
อืม ยังไม่เข้าป่าหรอก อืมแต่ว่าหลบ
อ่า
ๆ ซ่อน ๆ อยู่ตาม
ครับ
อ่ หัวไร่ปลายนา
ครับ
อ่าก็ คอยส่งข่าวให้กันและกันระหว่างบ้านกับผู้ที่หลบหลีก
อืม ครับ
หลบลี้
อืม
ครับ
ครับ ครับเดี๋ยวมาคุยกับคุณลุงทางนี้บ้าง
ครับครับครับ
คุณลุงครับอ่าพูดถึงอ่าเมื่อกี้คุณลุงเขาปูพื้นมาแล้วว่า
นะ ครับครับ
พวกเราที่ตัดสินใจเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเพราะรัฐเป็นเป็นเผด็จการกดขี่ขูดรีด
ครับ
ตอนนั้นพรรคคอมมิวนิสต์เขาเสนอทางออกอะไรให้เรา
ก็เสนอทางออกก็หมายความว่าถ้าหาก พี่น้องเรารวมกันก็จะมีชีวิตที่ดีกว่าเก่า
ครับ
ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ
อ่าฮะครับ
อ่า สิทธิทางการเมืองก็เสมอภาคกัน
อืม
ก็ทางออกก็ตอนนั้นก็มีนโยบายของพรรคไอ้เรื่อง
นโยบายที่เด่นๆในช่วงนั้นที่ทำให้พวกเราตัดสินใจเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์
ที่เด่นๆช่วงนั้นก็ ก็นโยบายเด่นๆก็คือปัญหาเรื่องที่ทำกินเรื่องอะไรเรื่อง
อืม
ระบบกดขี่ขูดรีดเขาก็ก็มีมีแบบเรื่องการศึกษาแบบเรื่องของเราเองหมายถึงเรื่องของชาวบ้านนะ
อืม
ชาวนาเราจะอยู่กันยังไง
อืม
เรื่องขูดรีดจะมีกี่ระบบอย่างอย่างท่านทั้งสองท่านได้พูดมาแล้วบางทีก็ทางตรงทางอ้อมก็เรื่องภาษี
อืม พรรคคอมมิวนิสต์นี่เสนอทฤษฎีเลยว่าเออเสนอนโยบายเลยว่าชาวนาต้องเป็นเจ้าของที่ดินเอง
อืม ครับครับ
อืม
อืมตัวนี้แหละ
ครับ
อ่าถูกใจ
ถูกใจ
ครับ
<laughs> ครับแล้วลุงนะฮะลุงรุตเอ่อโดนใจอะไรกับนโยบายพรรคคอมมิวนิสต์ในอดีต
ก็ ก็สองอย่างช่วงนั้นเป็นช่วงที่อเมริกาเข้ามาตั้งฐานทัพที่อุดร
ครับ ครับ
แล้วก็ก็ช่วงนั้นก็เป็นเยาวชน
อืม
ก็ ก็ได้ศึกษาทางออกของเรานี่แหละว่าประเทศเราเนี่ย
ครับ
ล้าหลัง
อืม
และถูก ต่างชาติมาครอบครอง
อืม
และปล้นสะดมทรัพยากร
ครับ
ของชาติ
อืม
ชาวไร่ชาวนาก็ มีความลำบาก
ครับ
ซื้อถูกขายแพงอย่างนี้แหละ
อืม
ก็
ซึ่งปัญหานี้ปัจจุบันก็ยังดำรงอยู่นะ
ครับ ก็ยังดำรงอยู่ครับ
<laughs> ยังแก้ไม่ได้
ยังแก้ไม่ได้ครับ
ครับแล้วแล้วยังแก้ไม่ได้เนี่ยมีเหตุผลอะไรฮะที่ ปัจจุบันเนี่ยเราสลายกองทัพของเราแล้วก็ลงมาอยู่ในบ้านเป็นแบบคนธรรมดาปกติ
เอ่อ เนื่องจาก เปลี่ยนทิศทาง
อือฮึ
เอ่อเปลี่ยนทิศทางแต่ว่าเจตนารมณ์ก็ก็ไม่ได้ทิ้งเหมือนเดิมครับ
ยังเหมือนเดิม ครับ
ก็เนื่องจากว่าการเงื่อนไขการต่อสู้
อืม
เอ่อใช้ชนบทรอบเมืองนี้
อือฮึ
ก็ทางพรรค เขาก็เห็นว่ามัน
ไม่สอดคล้อง
ไม่ถูกและไม่สอดคล้องกับสมัยปัจจุบัน
ครับ
ก็ก็ก็สลายกำลังลงไป
ครับ
ก็ เอ่อมาอยู่บ้านก็ทำมาหากินไป
อ่า ครับ
ถ้ามีโอกาสและเงื่อนไขแล้วก็รวมตัวกัน
อืม
ต่อสู้หลายรูปแบบ
ครับ
ก็รูปแบบใหม่ที่ไหนอันไหนไม่เหมาะก็ไม่เอาแต่ว่าก็ยังดำเนินการต่อสู้
ครับ ครับ ครับ
โดยอาศัยชุมชนอาศัยตั้งกลุ่ม
อืม
องค์กร ต่อสู้ผลประโยชน์ของมวลชนเฉพาะหน้า
ครับ
ยาวไกลแล้วก็
อืม
ค่อยๆสู้ไป
พูดง่ายตอนนี้เราก็มาสู้เพื่อดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเราเองและก็พี่น้องที่อยู่ในชุมชนของเราเอง
จนกว่า ครับ ครับ
คุณลุงวันที่ประกาศสลายกองทัพปลดแอกแล้วก็พวกเราเดินลงมาจากเขาวันนั้นรู้สึกใจหายไหมฮะ
ครับครับ ก็ ปกติเราก็เคยอยู่เป็นเป็นกลุ่มเป็นกรมกองทหารเนาะ
อืม
ก็อย่างสถานการณ์ตอนนั้นก็อย่างว่าแหละมันมันเป็นเรื่องที่
ครับ
ที่ใครก็ก็ไม่อยากให้หรอก
อืม
ปัญหามันก็อยู่กับสถานการณ์เราก็รู้อยู่ว่า
ครับ
ทางการเมืองเราก็ตอนนั้นก็ทาง รัฐบาลเองตอนนั้นก็ใช้นโยบายหกสิบหกทับสองสามใช่ไหมก็มา
อืม เปิดโอกาสให้เลย
เปิดโอกาสให้มา
อืม
ต่อสู้กันทางสันติ
ครับ
ก็เราก็เออเราก็เคยอยู่ด้วยกันก็ ก็ก็หาวิธีติดต่อกันเออคุณไปอยู่ไหนอยู่ไหนแต่ก่อนมันไม่บอกชื่อจริงกันหรอกก็หมายความว่าเออก็มาติดต่อกันภายหลังหลังจากออกมาแล้ว
อืม อืม ลงมาแรกๆนี่เคว้งคว้างนะ
ครับ ก็เคว้งคว้างอยู่เพราะเราไม่เราไม่เคย
ตอนตอนนั้นตอนนั้นลุงลุงเนี่ยเข้าใจว่าคงไปอยู่ป่าหลายปีใช่ไหม
<laughs> ครับเขาหลายปีครับ
พอลงมาแล้วเป็นไงบ้านเดิมที่เราอยู่อยู่ยังไงตอนนั้น
บ้านเดิมตอนนั้นก็ก็หลังจากนั้นก็มาอยู่อยู่ก็อยู่ไม่ไม่ติดแล้วบ้านเพราะว่าด้านหนึ่งก็ยังเราก็ต้องยังมองอยู่ว่าอำนาจเผด็จการมันมันมันจะจะเจ็บเราไหมยังยังระแวงอยู่นะ
อ๋อตอนนั้นก็ยังเรา ยังระหวาดระแวงอยู่ช่วงแรกๆที่ลงมาหลังจากปีสองสามสองสี่อะไร
ยังหวาดระแวงนะครับ อ่าปีปีสองห้าสองหกครับสองหกครับก็ผมก็เข้าป่าในปีศูนย์แปด
อ๋อสองห้าสองหกครับ อืมครับ
แต่ศูนย์แปด
ครับ
ศูนย์แปดก็ถึงสองห้าสองหกก็ประมาณกี่ปีก็ไล่เอา
ครับแล้วพอพอหลังจากเริ่มชินกับสถานการณ์ใน
<laughs> ครับ
ในในพื้นราบแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
อ่าความเป็นอยู่ของของในหมู่พวกเรา กี่ปีถึงจะมาต่อกันติดอีกครับ
มันก็เริ่มจากไอ้นั่นแหละครับต่อก็ก็ต่อกันมาเรื่อยๆนะแต่ถ้าเริ่มเริ่มกันจริงๆก็ปีสองพัน
ครับ
สอง สามสี่สามห้าแหละก็เริ่มเริ่มมีมีการต่อกันแล้วเริ่มต่อกันเลยเป็นเป็นกลุ่มเป็นอะไรเป็น
อืม อืม ครับ
กระบวนการหลายกระบวนการอย่างองค์กร มวลชนก็มีพวกหนึ่งก็ทำงานพวกไอ้อะไรพวกกลุ่มกองทุนฟื้นฟูพวกไอ้
อือฮึ
สมัชชาเกษตรกรรายย่อยสมัชชา
คนจนอะไรพวกนี้
เกษตรกรคนจนอะไรก็ก็ว่ากันไป
อ่า
ก็มาทำงานเรื่องกลุ่มก้อนสหพันธ์
แล้วก็เริ่มเริ่มเชื่อม
ครับครับเริ่มเริ่มเชื่อมกัน
อ่ากับพี่น้องที่อยู่ในเมืองอะไรครับ
ครับเริ่มเชื่อมกันแล้วครับ
อนุสรณ์สถานที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็เป็นความร่วมมือของพี่น้องที่นี่รวมกับพี่น้องที่อยู่ในเมือง
ครับครับ
ครับสร้างมาปีไหน
ก็ก็ทิ้งไม่ได้อบก็ถามผมจำจำปีไม่ได้ต้องถามทางทาง
<laughs> คุณลุงเอ่อสร้างปีไหนฮะ
ก็สร้างปีสี่สิบครับ เนื้ออ่า
สี่ศูนย์อ่า
สี่ อ่าสี่ศูนย์
ครับ
อ่าจุดพลิก ผันนะครับ
อ่า
จุดพลิกผันตอนวางปืน
อืม
กับสู่เหย้านี่
อืม
มัน เกิดอารมณ์ความรู้สึกจากหมู่มวลสหาย
ครับ
เพราะว่าในหมู่มวลสหายมันประกอบ จากคนหลายส่วนนะครับอืมตั้งแต่กรรมกรชาวนานายทุนน้อยนายทุนชาติและผู้รักชาติรักประชาธิปไตยมาอยู่รวมกัน
ครับ ครับ
รักกัน
อืมฮึ
อืม ก็ ถือว่านี่คือสหาย
อืมฮึครับ
เมื่อสหายจะ แตกออกไปเป็น
อืม
คนละ
ครับ
ส่วน
อ่าฮะ
คนละภาค
อ่าฮะ
คนละชนชั้นชั้นชน
ครับ
ที่มารวมกันอยู่มีผลประโยชน์อันเดียวกันแล้วจะกลับไปสู่
ครับ
ผลประโยชน์ในฐานะที่ปัจจัยของตนที่มีอยู่ ต่างคนก็ อำลาซึ่งกันและกัน
ครับ
แล้วมันมาเกิดสถูป ตอนนี้
อืม
เรามาคำนึงถึงผู้ที่ต่อสู้เสียสละทั้งชีวิตเลือดเนื้อเราจะทำอย่างไร
อืม อืม
อืม ก็
ก็เลยรวมตัวกัน
รวมตัวประชุมหลายครั้ง
ครับ
ปรึกษาหารือทางที่จะไม่ให้เขาตายอย่างสูญเปล่า
ครับ
ครับ ก็ ตกลงกันว่า
อือฮึ
จะต้องทำอนุสรณ์สถาน
ครับ
ตอนนั้นก็ระดม
อืม
หาเก็บ
คนละเล็กคนละน้อยอ๋ออ๋อไปหาไปตามเก็บอืมอะไรนะ
อัฐิ คนละเล็กคนละน้อย ตามเจ็บตามเจ็บ
ครับ อ่า
รวมมาได้
อืม
ก็ส่วนใหญ่ได้ แต่
สหายสหายในเขตงานนี้ที่เราทำเนี่ยเสียสละไปทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่ที่เป็นข้อมูลอยู่ปัจจุบัน
สองร้อยครับ
สองร้อยพอดี
ครับสองสองร้อยชีวิตนะครับ
ครับ และในอีสานเรามีสถูปแบบนี้กี่กี่ที่ครับ
ก็ดูเหมือนที่ เข้าใจกันก็มีอยู่ที่ไทยทองดงมุน
ดงมูล
หรือกาฬสินธุ์
จังหวัดนะฮะดงมูล
อ่ากาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์
ครับ
แล้วก็โคกเขา
โคกขาวครับ
โคกเขาที่บุรีรัมย์
ครับที่บุรีรัมย์
ครับ
อันนั้นอยู่ที่อีสานใต้ก็มีหลายจุดครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเทปนี้นะครับ เราได้ทราบความเป็นมาในอดีตของพี่น้องมิตรสหายในนามชาวพรรคคอมมิวนิสต์ อนุสรณ์สถานข้างหลังผมก็คือสัญลักษณ์ของที่ยืนทางประวัติศาสตร์ ว่าในอดีตมีพี่น้องจำนวนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาต่อสู้กับรัฐบาลเผด็จการแลกมาด้วยชีวิตและเลือดเนื้อเดี๋ยวตอนต่อไปนะครับในวันพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันว่าปัจจุบันนี้พวกเขามองสถานการณ์การเมืองอย่างไรในอดีตเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกกดขี่ขูดรีดสภาพแบบนี้วันนี้ก็ยังดำรงอยู่และวันนี้เรื่องนี้พรุ่งนี้ข้างหน้าเขาจะไปสู้อย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกันในพรุ่งนี้ครับ